มันถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาสำหรับอาณาจักรของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะ กษัตริย์ที่มาจากพระเจ้า มาถึงโลกนี้แล้วกษัตริย์ที่พระเจ้าส่งมาที่พระเจ้าเจิมไว้ด้วยพระวิญญาณเสด็จมาแล้ว ผู้ที่จะมาเอาชนะศัตรูของคนของพระองค์มาแล้วผู้ที่จะครอบครองตลอดนิรันดร์มาแล้วอยู่นี่ครับอยู่นี่คือพระเยซูคริสต์เองถึงเวลาแล้ว ซึ่งผมว่าหนึ่งในสิ่งที่คนไม่เข้าใจกันมากที่สุด คือว่ากษัตริย์ของอาณาจักรนี้จะต้องทนทุกข์ด้วย ขนาด สาวกของพระเยซูไม่เข้าใจครับ เปโตรพยายามที่จะห้ามพระเยซูไม่ให้ตาย เขาไม่เข้าใจว่ากษัตริย์ของอาณาจักรพระเจ้าจะต้องทนทุกข์ กษัตริย์จะต้องทนทุกข์นะครับเราเห็นหลักการนี้ในยอห์นบทที่12เมื่อพระเยซูว่าถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติอยากให้พี่น้องสังเกตคำพูดของพระเยซูตรงนี้ดูครับว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไปก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก นี่กำลังสื่อสารถึง พระเยซูเองครับพระเยซูกำลังที่จะตายกำลังที่จะไปที่ไม้กางเขนแล้วบอกว่าถ้าเมล็ดสมมติมีเมล็ดหนึ่งครับถ้ามันไม่แตกถ้ามันไม่ตายลงไปในดิน มันก็จะอยู่เมล็ดเดียว เหมือนกันครับถ้าพระเยซูไม่ยอมตายถ้ากษัตริย์ไม่ยอมไปที่ไม้กางเขน จะมีแค่คนเดียวอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูครับ ความตายของกษัตริย์หมายถึงชีวิตสำหรับประชากรของพระองค์ พี่น้องเราทุกคนสมควรที่จะถูกบทขยี้นะครับ แต่พระเยซูผู้เป็นศิลามุมเอกถูกบทขยี้แทนเรา นี่คือทางเดียวครับ นี่คือทางเดียว เห็นที่จะมาทุบอาณาจักรของโลกให้แหลกละเอียดในอนาคต และได้ทำให้เกิดขึ้นแล้วในระดับหนึ่งบนไม้กางเขน ได้ ถูกบทขยี้แทนพวกเราแล้ว กษัตริย์เยซูนะครับจะต้องถูกนับเข้ากับคนบาป จะต้องถูกกระทำเหมือนเป็นคนบาป ถึงจะได้เปิดประตูเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าให้กับพวกเรา